สวัสดีวันพระใหญ่นะครับอ่ะวันนี้มีโปรมาเสนออีกเช่นเคยนะครับอ่ะใครไม่ได้ทำงานใครหยุด อ่ะในวันพระใหญ่นะอ่ะเซลอ้วน จัดโปรให้นะครับอ่ะใครอยากมาดูรถวันนี้นะครับ หรือวันถัดๆไปนะครับ โปรยังลากยาวไปนะครับ เป็นโปรที่จัดแล้วจัดเลยนะครับอ่ะเป็นโปรที่อาซอสั่งลุยนะครับอาซอบอกว่า จัดโปรให้หน่อยนะครับ เอาโปรที่ลูกค้าให้ความสนใจเลยนะ เสี่ยอ้วนไม่ได้กำไรไม่เป็นไรอ่ะจัดไปนะครับ New Holland TT 3.40 นะ อ่ะคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับอ่ะจัดโปรให้ FC ให้ลูกค้าไปใช้กันนะครับอ่ะ3.40 นะเสี่ยอ้วนมีตัวที่ไม่ใช่ตัวพัดคือตัวเนี้ยอ่ะสภาพดีมากๆเลยเสี่ยอ้วนจัดโปรให้ 399,000 บาทนะครับ จากเดิมนะครับ 460,000 บาทเลยนะ แต่เซลอ้วนจัดโปรให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้กำไรเลยนะ เป็นโปรที่ ระบายสต็อกนะครับ สต็อกมันเยอะนะ มันล้นเลยนะครับ ล้นเลย <laughs> ก็ระบายสต็อกเฉยๆนะเซลอ้วนมี 2 คันนะ มีให้เลือกด้วย มีล้อขาวกับล้อดำนะ คันนี้คือล้อขาวนะอ่ะใครมองหาอยู่ อ่ะมีด้านหน้ามีผานหลังนะ ไม่ใช่จัดโปรแล้วไม่ให้ผ่านนะ 399,000 บาท มีผานหลังให้ด้วยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่ะใช้งานได้ปกติแห้งทั้งคันนะครับ อ่ะใครมองหาอยู่เบอร์โทรนะครับ 094-706-4430 นะ เป็นโปรวันพระใหญ่นะครับ วันโปรวันพระใหญ่นะ TT 3.40 399,000 บาท จากราคาเดิม 460,000 เลยนะอ่ะเป็นโปรอาซอสั่งลุยอ่ะต่อด้วยคันนี้เลยนะครับอ่ะ5018 HP นะครับอ่ะมาถึงยังไม่ได้ล้างเลย จัดโปรวันพระใหญ่เหมือนกันอ่ะใครจะซื้อผ่อนใครจะซื้อสดอ่ะคันนี้เดิมขายอยู่ 590,000 บาทนะอ่ะก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็จะจัดโปรให้นะครับนี่ยางสวย4เส้นเลยนะครับอ่ะเนื้อตัวสะอาดเลยนะ อ่ะจัดโปรวันพระใหญ่ให้อ่ะในราคา 530,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับ โอ้ เจ๋งไหมคูโบต้าไม่มีดาว0บาทนะอ่ะเสี่ยอ้วนจัดให้ 1 คันนะครับ 530,000 บาท เป็นโปรฟรีดาวเลยนะครับอ่ะคูโบต้าไม่มีฟรีดาวนะ แต่เสี่ยอ้วนจัดให้นะครับ เป็นโปรวันพระใหญ่นะ <laughs> คูโบต้าปกติดาว 50,000 นะ แต่เสี่ยอ้วนก็จัดให้นะครับ ให้ลูกค้าให้ FC ไปใช้กันนะครับ L 5018 HP ดาวที่ 0 บาทในราคา 530,000นะครับ ผ่อนกันยาวๆเลยนะครับอ่ะจัดให้ 1 คันนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าอยากเลือกเยอะๆ นี่เลยข้างในก็มีเราไม่ต้องดาวที่ 0 บาทก็ได้นะครับ ดาวที่ 30,000 40,000 50,000 ได้นะครับ แล้วก็คูโบต้า ก็มีตัว MU57 ด้วยนะครับอ่ะมีบุ้งกี่ด้วยนะใครฮะมองหาบุ้งกี่สวยๆสภาพเท่ารถใหม่นะครับ200 ชั่วโมงคันนี้เลยนะครับ ก็ดาวที่ 40,000 50,000 เหมือนกันนะครับ ก็ข้ามมามุมนี้หน่อยนะครับโปรวันพระใหญ่เหมือนเคยนะครับโปรวันพระใหญ่ จัดยังไงดี <laughs> โซลิด ยันมาโซลิด50แรงนะครับจัดโปรวันพระใหญ่นะครับฟรีดาวนะครับใครจะฟรีดาวแล้วระยะทางส่งไม่ไกลมากนะครับเสียว่ามีส่วนลดตามให้นะครับอีกประมาณ 10,000 บาทนะครับแต่ถ้าส่งไกลมากๆนะครับสำหรับโซลิด โซลิดรุ่นนี้ครับก็ขออภัยนะครับมันกำไรไม่เหลือ <laughs> แต่ลูกค้าส่งไม่ไกลมากเดี๋ยวลดตามให้นะครับ แล้วก็นี่เลย MU57 นะครับเหมือนกันนะครับจัดโปรวันพระใหญ่นะครับส่งไม่ไกลมากครับมีส่วนลดให้อีก 10,000 นะ 680,000 690,000 ดาวที่ 50,000 นะสำหรับ FC ที่สนใจ FC ที่อยากได้นะครับ ซื้อเงินสดก็เดี๋ยวมีส่วนลดให้อีกตามไปอีกนะครับคุยกันเป็นคันๆไปนะเห็น FC บอกจะซื้อเงินสดลดได้เท่าไหร่นะครับก็คุยกันเป็นคันๆไปนะครับ คันนี้เป็นราคาพิเศษเลยสำหรับ MU57 คันนี้นะยางหน้าใหม่นะครับเก็บงานรวมๆแล้วตรวจเช็คให้แล้ว ขายอยู่ที่ 560,000 บาทนะครับจากราคาเดิมอยู่ที่ 580,000 นะครับจัดโปรวันพระใหญ่ให้แต่รถแต่ละคันนะครับจะราคาไม่ได้เท่ากันครับมีถูกมีแพงมีสภาพต่างๆคละกันนะครับ FC บางท่านที่ติดตามเสี่ยอ้วนมานานก็จะรู้ว่าเสี่ยอ้วนมีราคาที่ลดได้เยอะนะครับมีราคาที่ น่าติดตามนะครับ อันนี้นิวฮอลแลนด์นะจอดอยู่ในร่มนะครับที่ 3.50 พัดนะครับมี2คันอันนี้200กว่าชั่วโมงนะครับ ก็จัดโปรให้เหมือนกันจาก 560,000 ก็ปรับเหลือ 540,000 บาทนะครับคันนี้ค่ะล้อดำนะครับล้อดำนี้เท่าไหร่ ก็ปรับลดให้โอ้ล้อดำทำไมสวยจัง อันนี้ก็ปรับลดให้ 560,000 เหลือ 540,000 อ๋อคันนั้นก็จะลดได้เยอะกว่า เหลือ 520,000 ครับดูกันเป็นคันๆไปนะครับนี่ฮอลแลนด์ที่ 2.50 นะเน้นงานนานะคันนี้ จากเดิม 480,000 ก็ เสี่ยอ้วนก็จัดโปรให้399นะครับใครสนใจนะครับก็เข้ามาเลือกเอา ส่วนคูโบต้า40แรงก็มีเยอะนะครับทุกอย่างมีเยอะนะครับใครอยากได้รุ่นไหนใครอยากได้สภาพไหนให้โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับมีทุกสภาพทุกราคานะครับ รถของเรานะครับ มีเยอะนะครับเป็นที่นี่ที่เดียวนะครับที่รวบรวมรถแทรกเตอร์มือสองไว้ให้ FC ให้ลูกค้าได้เลือกกัน มากมายนะครับมากมาย ส่วนเรื่องราคา ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าขายแล้วยังไม่ขาดทุนนะครับเสี่ยอ้วนขายทุกราคานะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ เป็นโปรวันพระใหญ่นะครับอยากได้คันไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ รถคันนี้ทำไมสวยจังเลย ทาสีขาวไปเนี่ย <laughs> <laughs> คุยเรื่องรถหรือคุยเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ